รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกับรายการรวีโรจน์เล่าเรื่องอีกครั้งนะครับ เรื่องเล่าของเราในวันนี้ก็เป็นพระประวัติและเรื่องราวในพระชนชีพของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนำเสนอเป็นตอนที่สามในตอนนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องที่ทรงว่าการหอพระสมุดสำหรับพระนคร เมื่อสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพกราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีที่ปรึกษาและรับพระราชทานเงินเดือนสำหรับตำแหน่งเสนาบดีที่ปรึกษา สามพันสองร้อย บาท และมีพระราชดำรัสต่อพระองค์ท่านในวันที่ถวายตราตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคืนว่ากรมพระดำรงอย่าทรงทิ้งหอพระสมุดนะสมเด็จท่านก็ทรงรับพระบรมราชโองการว่าจะไม่ทิ้งและก็ทรงตั้งต้นเรื่องหอพระสมุด การทรงงานนั้นเริ่มตั้งแต่ทรงพระอักษรคืออ่านหนังสืออยู่ในหอสมุดที่มีอยู่เรื่อยไปมากมายหลายเล่มจนทรงทราบความในสำนวนโวหารว่าหนังสือที่ทรงอ่านทรงศึกษาอยู่นั้นเป็นหนังสือชนิดใด แล้วก็ทำประกาศรับซื้อหนังสือเก่าว่าจะให้ราคาตามค่าของหนังสือนั้นๆอีกประการหนึ่งท่านก็ให้ข้าราชการเก่าๆที่ติดตามมาทำงานในหอพระสมุด โดยมีแต่เบี้ยบำนาญบ้างผู้ที่เป็นเสมียนพนักงานได้รับอัตราเงินเดือนขั้นพื้นฐานบ้าง ให้ช่วยสืบเสาะหาหนังสือเก่ามารวบรวมถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเสด็จไปเที่ยวตามลำน้ำจัดอาหารกลางวันไปในเรือยนต์ถ้าวัดอยู่ในคลองเล็กก็ลงเรือจ้างเข้าไปจนถึงวัดแล้วก็ขึ้นไปคุยกับท่านสมภารขอชมของเก่าๆที่ท่านมี บางองค์ท่านก็ให้ดูแต่บางองค์ท่านก็ปิดโดยนิ่งเฉยเสียไว้ ถ้าคนที่ไปสืบความของเรารู้เข้าพระองค์ท่านก็จะไปเจาะจงกับท่านสมภารขอดูของเก่าอย่างนั้นอย่างนี้ ในเวลานั้นหอพระสมุดมีตู้ทองลายรดน้ำอยู่ สี่ถึงห้า ใบท่านก็ทรงพบว่ามีอยู่ตามวัดมีรูปแบบงามๆหลายแห่งท่านจึงทรงอธิบายแก่พระภิกษุผู้เป็นเจ้าของว่า ถ้าทิ้งไว้อย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าท่านมีของดีๆ ถ้าท่านให้กระผมยืมไปตั้งไว้ยังหอพระสมุดในนามของท่านใครมาเห็นก็จะรู้จักท่านและรู้จักวัดไปพร้อมกันถ้าท่านคิดถึงก็ไปดูที่หอพระสมุดได้เสมอ ท่านสมภารได้ฟังดังนั้นก็ถวายมาทั้งๆที่ความจริงแล้วท่านก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนักเมื่อมาถึงหอพระสมุดแล้วก็ให้ตั้งไว้กลางห้องเขียนป้ายติดไว้ว่าเป็นของใครอยู่ที่ไหน พอได้มาสักสองสามใบแล้วท่านก็ทรงจัดการเชิญพระสงฆ์ให้มาชมกิจการของหอพระสมุด โดยส่งคนไปนิมนต์พระในเวลาที่มาถวายพุ่มเข้าพรรษาที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เสร็จแล้วก็เลยมาหอพระสมุด สมเด็จท่านก็ทรงคอยรับและอธิบายเอง และทูลขอให้เจ้านายฝ่ายในทรงจัดหมากพลูบุหรี่น้ำชาน้ำร้อนน้ำเย็นมาถวายพระในวันนั้น แล้วก็ทรงพิมพ์หนังสือเล่มเล็กๆแจกเป็นที่ระลึก ทรงทำอยู่สองวันติดๆกันเพียงปีเดียวพระที่ดูแล้วก็เกิดศรัทธาส่งตู้ทองมาให้หอพระสมุดอยู่เรื่อยๆจนมีใส่หนังสือได้เต็มหอสมุดวชิรญาณดังที่ปรากฏอยู่จนสมัยหลัง และได้มาโดยที่ไม่ได้เสียสตังค์เลย เมื่อมีตู้หนังสือดีๆแล้วปัญหาการพิมพ์หนังสือก็เกิดขึ้น เพราะทุนของหอพระสมุดนั้นเรียกได้ว่าไม่มีเลย และความสำคัญของหอพระสมุดนั้นก็ยังไม่ค่อยมีใครจะเอาใจใส่นอกจากผู้ที่รักหนังสือจริงๆซึ่งมีอยู่ในเวลานั้นราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ คนสมเด็จท่านจึงทรงคิดทูลเจ้านายพี่น้องและก็ขุนนางผู้ใหญ่ให้รับพิมพ์หนังสือแจกเป็นวิทยาทานในงานต่างๆที่ทำกันเช่นงานพระศพ งานศพหรืองานวันประสูติเป็นต้นสมเด็จท่านทรงรับจัดพิมพ์ถวายเสร็จ ขอแต่ให้ประทานแก่หอพระสมุดร้อยละยี่สิบเท่านั้น การพิมพ์หนังสือเป็นของแจกในงานจึงเริ่มต้นเป็นล่ำเป็นสันขึ้นด้วยประการฉนี้ ส่วนหนังสือที่ได้มาร้อยละยี่สิบเล่มนั้นก็โปรดให้หอพระสมุดเปิดห้องขายหนังสือจำหน่ายด้วยราคาย่อมเยาเพื่อให้นักเรียนสามารถซื้อได้ และยังคงมีธรรมเนียมนี้อยู่ต่อมาจนสมัยหลัง แม้เมื่อสมเด็จท่านเสด็จออกจากราชการของหอพระสมุดแล้วนั้นก็ปรากฏว่ามีเงินค่าจำหน่ายหนังสือเหล่านี้อยู่ที่เหรัญญิกของหอพระสมุดมากถึง สามหมื่น บาท ในการรับคนทำงานนั้นทรงถือหลักว่าต้องมีงานที่ทำแล้วให้กรรมการดูว่าจะรับหรือไม่ เมื่อเสด็จทำราชการอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยในตำแหน่งเสนาบดีมีคนมาถวายตัวอยู่เสมอท่านก็ทรงรับไว้ฝึกหัดเองจนเห็นว่ามีความสามารถทำงานได้จึงส่งออกไปทดลองงานตามหัวเมืองแล้วก็เจริญก้าวหน้าขึ้นมาตามลำดับชั้นครั้นเสด็จออกจากกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ยังมีคนมาถวายตัวขอทำงานด้วย ท่านก็ตรัสตอบว่าในเวลานี้แก่เสียแล้วให้ดีอะไรใครไม่ได้ไปหาที่พึ่งเอาใหม่เถิด แต่จะแนะนำให้ว่าอย่าไปดูภายนอกของเขา จงดูที่หัวใจว่าเขามีนรกสวรรค์อยู่ในใจพอที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้หรือไม่ถ้ากับคนที่ทำงานอยู่แล้วท่านก็ตรัสว่าไม่ต้องประจบฉันดอกประจบงานเขามากๆก็ดีไปเอง ส่วนการเสด็จตรวจโบราณสถานนั้นมีเสมอใกล้บ้างไกลบ้างอย่างน้อยๆก็เสด็จกรุงเก่าและประทับอยู่ในพระราชวังโบราณกับเจ้าคุณโบราณราชธานินสมุหเทศาภิบาลอยู่ได้ตั้ง สองสาม ชั่วโมง ถ้าเป็นเมืองไกลก็ทรงสั่งเจ้าเมืองในอำเภอไว้ให้บอกพวกนายพรานเดินป่าว่าถ้าผู้ใดพบสถานโบราณวัตถุที่ใดให้มารายงานจะได้รับรางวัลตามค่าของสถานที่นั้นๆ บางครั้งกำลังวิ่งม้าไปในป่าถ้าเจอแผ่นหินเป็นรอยเกลี้ยงเกลาต้องหยุดม้าลงแงะงัดขึ้นดูว่ามีตัวอักษรหรือไม่ซึ่งพระองค์ท่านก็ได้พบศิลาจารึกหลายแผ่นถ้าพบแล้วก็ต้องยกขึ้นล้างดูถูด้วยแปรงจนดินที่อุดอยู่ในรอยต่างๆนั้นหลุดออกหมด แล้วเอากระดาษว่าวปะลงไปบนรอยจารึกเอาน้ำตบกระดาษแรงๆแล้วซ้อนกระดาษลงไปราวสามแผ่นพอรอยเด่นขึ้นมาแล้วก็ทิ้งตากแดดไว้ให้แห้งสนิท แล้วเอาหมึกจีนทาบนหน้ากระดาษเบาๆให้ทั่วแผ่นพอหมึกแห้งก็จะกระเทาะเอากระดาษออกจากหินพื้นก็เป็นสีดำและตัวอักษรเป็นสีขาว เพราะกระดาษลงไปอยู่ในรอยจารึกไม่ถูกหมึก สิ่งแรกที่ตรัสถามศาสตราจารย์เซเดสก็คือ หลักศิลานั้นๆอายุเท่าไหร่ภาษาอะไรเรื่องอะไรเพราะศาสตราจารย์จอร์จเซเดนั้นท่านสามารถอ่านภาษาขอมภาษามอญภาษาบาลีสันสกฤตตลอดจนภาษาไทยได้ดี ถ้าไม่มีเรื่องจะต้องค้นต่อก็ม้วนใส่กลักสังกะสีเอากลับมาแปลในกรุงเทพหม่อมเจ้าภูนพิสมัยดิศกุลเล่าประทานไว้ว่าท่านเคยช่วยเขาล้างเช็ดหลักศิลามาหลายอันเวลาไปเห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์จึงรู้สึกรักและคุ้นเคยมานาน บางคราวพอยกหินขึ้นจากดินงูสามเหลี่ยมก็วิ่งปรูดปราดออกมาทำเอาต้องกระโดดหนีกันไปพักหนึ่ง เหตุดังนี้ผู้ตามเสด็จที่เป็นหมอได้เคยทูลว่า ฝ่าบาทหัดฉีดยาเสียหน่อยไม่ดีหรือ ท่านหญิงก็ทรงตอบว่า เอ๊ะฉันเนี่ยถ้ามันจะแทงเนื้อใครไม่ลงเอาหมอเอายาไปด้วยดีกว่า ก็เป็นอันตกลงกันที่หมอทูลถามนั้นก็คืออยากให้ท่านหญิงภูลพิสมัยนั้นหัดฉีดยา เผื่อว่าเวลาสมเด็จท่านไปตรวจราชการแล้วประสบอุบัติเหตุถูกงูกัดหรืออะไรเข้าเนี่ยนะครับก็จะได้ถวายยาฉีดเป็นพวกเซรุ่มหรืออะไรพวกนี้ แต่ท่านหญิงท่านก็ตอบว่าท่านไม่ไหวจริงๆกับการที่จะต้องเอาเข็มไปแทงเนื้อใครต่อใครเข้าให้หมอตามมาด้วยอย่างนี้ละดีกว่า ก็เป็นอันตกลงกัน ทีนี้ครับคุณผู้ฟังหอพระสมุดสำหรับพระนครในสมัยที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเป็นสภานายกนั้นมีหนังสือใหม่ๆออกพิมพ์เสมอเพราะไม่มีใครได้อยู่เปล่าๆคนทำงานทุกคนจะต้องค้นต้องทำอย่างหนึ่งอย่างใดอยู่เสมอ และมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ถึงสามคนคือศาสตราจารย์จอร์จเซเดค้นคว้าในทางตะวันตกประเทศ พราหมณ์ปสศาสตรีค้นคว้าในทางประเทศอินเดีย พระเจนจีนอักษรสุดใจค้นในเรื่องทางเมืองจีน มหาฉ่ำทองคำวันค้นคว้าทางเรื่องเมืองเขมรในเรื่องที่เกี่ยวแก่เมืองไทย และก็ทรงบอกไปยังหอสมุดต่างๆในโลกนี้ว่าถ้าใครพบเรื่องเกี่ยวกับเมืองไทยขอความกรุณาให้คัดส่งมาให้ หอพระสมุดจะยินดีสมนาคุณตามสมควร ด้วยเหตุนี้จึงพบเรื่องใหม่ๆอยู่เสมอ จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พระองค์ท่านก็ได้ทรงพระดำริในการทดลองจัดตั้งสมาคมวรรณคดีขึ้น โดยทรงเชิญผู้ที่มีผลงานทำให้เกิดประโยชน์แล้วมาเป็นกรรมการ มีนักปราชญ์ราชบัณฑิตและคนนอก อาทิพลดาฟอฮีแลจากโรงเรียนอัสสัมชัญ หม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุลเป็นต้น มาประชุมไต่ถามซึ่งกันและกันตามปรารถนา เช่นบราเดอร์ฮีแลก็จะบอกว่าขนมปังนั้นมาจากคำว่าแปงของฝรั่งเศสเป็นต้น อันนี้ก็พลอยได้รับความรู้ไปตามๆกัน ส่วนหม่อมเจ้าภูลพิสมัยดิศกุลพระธิดาก็เป็นกรรมการด้วยองค์หนึ่ง เพราะว่าท่านได้นิพนธ์หนังสือชื่อศาสนคุณได้รับรางวัลพระราชทาน ก็เข้าไปเป็นกรรมการด้วยองค์หนึ่ง แต่สมเด็จท่านตรัสบอกไว้ว่าตอนนั้นเป็นขั้นทดลอง ถ้าตั้งได้สำเร็จเช่น French Academy ที่ปารีสแล้วก็จะมีกรรมการจริงๆอยู่เพียงสักห้าสิบคน และจะต้องคัดเอาพระภิกษุกับผู้หญิงออกไปเป็นกรรมการพิเศษ ถ้าทำได้ดังนี้คำว่าราชบัณฑิตยสภาก็จะอยู่ตลอดไป แม้พระองค์ท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้วงานก็จะไม่สูญไปด้วย บังเอิญในเวลานั้นยังไม่ทันได้ตั้งอย่างเป็นทางการ เพียงแต่ออกหนังสือรายปักได้แปดเล่ม ก็เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง ราชบัณฑิตยสภาในเวลานั้นก็พลอยสูญไปโดยปริยาย ยังมีของอีกสองสิ่งที่สมเด็จท่านทรงทำค้างไว้ก็คือ หอรูปที่เรียกว่า Picture Gallery กับหอจดหมายเหตุหรือ National Archive ซึ่งกำลังจะทรงคิดทำแต่ยังไม่สำเร็จ ในเรื่องของหอรูปนั้นทรงจัดไว้เป็นแผนกแผนก คือรูปคน รูปสถานที่ รูปเหตุการณ์ และให้ไปขอร้านถ่ายรูปมาอย่างละสองแผ่น ส่วนทางกระจกถ่ายรูปของหลวงในรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก รวมทั้งของพระองค์ท่านเองก็ไปเอามารวมไว้ในแผนกห้องรูปนี้ทั้งหมด ครั้นยุบร้านถ่ายรูปหลวงฉายาลักษณ์ ท่านก็ให้ไปขอรับกระจกทั้งหมดมาไว้ในแห่งเดียวกัน ในสมัยหลังนี้ก็ยังอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และก็ได้พิมพ์ออกเป็นหนังสือเล่มจำหน่ายไปเรื่อยๆ พระองค์ท่านเคยมีพระดำรัสว่าได้ตั้งหอรูปไว้ให้ แต่ในอายุของท่านคงจะไม่สำเร็จ ต้องช่วยทำกันต่อไป หม่อมเจ้าภูลพิสมัยในฐานะพระธิดาได้ร้องเรียนต่อท่านผู้ใหญ่เป็นหลายครั้ง แต่ก็บังเอิญส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่เห็นความสำคัญของหอรูป เหตุการณ์จึงคงมีอยู่เท่าที่เป็นอยู่นี้ เมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสิ้นพระชนม์ไปใหม่ๆ พระยาอนุมานราชธนได้มาขอให้พระธิดา คือหม่อมเจ้าภูลพิสมัยและหม่อมเจ้าพัฒนายุไปช่วยดูรูปกระจกที่หอรูปมีอยู่ เพื่อจะจดลงไว้ว่าเป็นรูปใครและรูปอะไรหรือรูปสถานที่ใด เพราะถ้าหมดคนรู้จักแล้วแม้จะพิมพ์ออกมาก็จะเป็นเพียงกระดาษเปล่า ไม่มีค่าอะไร ได้แต่เพียงเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พระธิดาทั้งสองพระองค์ไปทอดพระเนตรแล้วก็เห็นมีมากมาย และก็เป็นภาพขาวดำทำให้เกิดวิงเวียน จึงขอให้พิมพ์ลงในกระดาษเสียก่อน และจะจดชื่อลงไว้ข้างหลัง และทำบัญชีให้หยิบง่าย แต่พอทำไปได้สักเพียงห้าสิบรูปก็หมดทุนสำหรับซื้อกระดาษจึงต้องหยุดทำเพียงเท่านั้น พระธิดาทั้งสองก็ปรารภว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายเหลือเกินเพราะถ้าเรามีหอรูปดีๆแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในทางทัศนศึกษาได้เป็นอย่างดีอีกประการหนึ่งในเรื่องหอจดหมายเหตุนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านตรัสว่า เราหาหนังสือหลักฐานทางราชการสมัยก่อนๆลำบากอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าเริ่มต้นเสียตั้งแต่บัดนี้ ในเวลาอีกหนึ่งร้อยหรือสองร้อยปีเด็กๆจะแต่งหนังสือเรื่องอะไรก็จะหาหลักฐานได้จากหอนี้ไม่ต้องลำบากเหมือนคนชั้นพระองค์ท่านในเรื่องนี้พระธิดาก็ทูลถามว่าจะเอาหนังสือมาจากไหนนักหนาท่านก็ตรัสตอบว่าสั่งไปตามกระทรวงสิว่าหนังสืออะไรที่พ้นยี่สิบห้าปีแล้วให้ส่งเข้าหอนี้ เราจะจ้างเด็กผู้หญิงเพราะรายจ่ายต่ำด้วยไม่ใช่หัวหน้าครอบครัว จ้างเขาด้วยเงินเดือนพอประมาณมาเป็นผู้คัดเลือกปีเลือกเรื่องเข้าแฟ้มเรื่อยไป ในไม่ช้าเราก็จะได้เรื่องติดต่อกันมาเป็นหลักฐานแต่ละเรื่องก็เป็นเช่นเดียวกับหอรูปคือยังไม่มีใครเห็นความสำคัญ หนังสือเก่าที่มีอยู่นั้นก็จะมีอยู่ไปเรื่อยๆรอวันให้เกิดความชำรุดเสียหายหรือปลวกหรือแมลงกัดแทะ นี่ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านมีพระดำริจะทำแต่ก็ทิ้งค้างไว้อยู่เพราะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง ย้อนกลับมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานสถานที่ที่พระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าให้จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์และโปรดให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้นทรงเป็นผู้จัด วันที่ไปรับสถานที่จากทหารซึ่งอยู่ในตอนหลังพระที่นั่งนั้นในบางห้องที่ปิดไม่ได้ใช้ก็เต็มไปด้วยมูลค้างคาวส่งกลิ่นตลบอบอวนไปหมด ทางระเบียงพระที่นั่งก็หักพังลงมีหลังคาห้อยเป็นแห่งๆสมเด็จท่านทรงพระดำเนินตรวจทั่วแล้วก็ตรัสว่าจะไปขอเงินคลังก็ไม่ได้เพราะเขาจะต้องตอบว่าให้รอเพราะราชการด่วนยังมี แต่อายุของพระองค์ท่านมันจะไม่รอด้วยจึงต้องคิดหาสตังค์เอาเอง ต่อมาวันหนึ่งท่านก็ตรัสกับหม่อมเจ้าภูนพิสมัยว่า ลูกพูน พรุ่งนี้ทำน้ำชาไปมิวเซียมให้พ่อยี่สิบคน พ่อจะเลี้ยงเพื่อนๆแล้วเธอไปรินน้ำชา เมื่อถึงเวลาหม่อมเจ้าภูนพิสมัยก็ทำตามที่รับสั่ง และก็จัดโต๊ะที่สนามด้านเหนือของพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยเพราะเวลาบ่ายตรงนั้นแดดร่มสักครู่หนึ่งก็มีพวกพ่อค้าฝรั่งแขกและจีนเดินเข้ามาเป็นแถวท่านก็ทรงเชิญให้ไปนั่งโต๊ะรับประทานน้ำชาของว่างจนอิ่มแล้วก็ตรัสกับเขาว่าในหลวงประทานที่วังหน้านี้ให้ฉันจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ของชาติ จะไปขอเงินคลังเขาก็คงไม่ให้ฉันก็แก่ลงทุกที กลัวจะไม่ได้ทำจึงคิดว่าจะทำยังไงดีแล้วก็นึกถึงพวกท่านว่าท่านอยู่ในเมืองไทยมาช้านานคงจะยินดีที่จะช่วยและก็ที่จะเห็นความเจริญของเมืองไทย จึงได้เชิญชวนมาช่วยกันดูสถานที่ในวันนี้ว่าเราจะต้องซ่อมแซมอะไรอย่างไรบ้างและขอให้ช่วยเท่าที่ท่านจะช่วยได้เถิด ทุกคนก็อมยิ้ม แล้วก็มิสเตอร์แมคคัมนายห้างบอร์เนียวก็พูดอย่างติดตลกว่าเพิ่งได้พบผู้เชี่ยวชาญทางขอทานวันนี้เองแล้วทุกคนก็หัวเราะ และมิสเตอร์แมลคัมก็พูดอีกว่ามาขอตอนรับประทานเสียแล้วด้วยจะไม่ให้ก็ไม่ได้ และก็ทรงนำพวกแขกที่มาในวันนั้นเดินดูทั่วๆไปในสถานที่ และต่างคนต่างก็กลับไปด้วยความเบิกบานไม่ได้พูดอะไรกันอีก พอรุ่งเช้าก็มีรถยนต์ขนไม้ขนตะปูขนซีเมนต์ขนกระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องปูพื้นและวัสดุก่อสร้างอื่นๆเข้ามากองไว้ในพิพิธภัณฑสถานอย่างเพียงพอ ท่านก็ทรงพระสวนแล้วเรียกนายอีทหัวหน้าช่างไม้ในพิพิธภัณฑ์มาเป็นผู้ดำเนินการต่อไปทรงกำชับว่าให้ใช้คนไทยทั้งหมดเพื่อให้รู้จักทำเป็นพิพิธภัณฑ์ของชาติจึงจะกลับบริบูรณ์ขึ้นได้โดยที่รัฐไม่ได้ออกสตังค์ช่วยเหลือเลย ในภายหลังก็ทรงขอเงินจากกระทรวงการคลังมาทำโรงเก็บราชรถได้เป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท โดยทรงยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ให้แล้วพระองค์ท่านจะลาออก เพราะตั้งพระทัยจะจัดการเรื่องรถอย่างที่ไปเห็นแบบอย่างมาที่เมืองโปรตุเกส เมื่อสถานที่สมบูรณ์ดีแล้วก็เริ่มลงมือจัด ของเก่าที่มีอยู่โดยมากก็คือนกสตาฟขนร่วงๆ และของที่โยนโยนไว้ด้วยไม่มีใครเอาใจใส่เท่าใดนัก สมเด็จท่านทรงเห็นว่าคนไทยกำลังต้องการความรู้ในเรื่องตัวเองจึงทรงจัดไปในทางช่วยการศึกษา มีห้องราชพิธีบนพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ห้องรูปทองแดงจัดเป็นสมัยสมัยในพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยดังที่เห็นอยู่ในบัดนี้เป็นต้นท่านก็ทรงพระดำเนินไปบอกให้จัดแล้วก็ให้จดเรื่องราวเองทุกๆเช้าจนถึงเวลาเสวยกลางวันจึงกลับไปเสวยที่วังถ้าขาดตู้ขาดโต๊ะท่านก็ทรงเรี่ยไรจากเจ้านายพี่น้องถ้าเป็นเรื่องทางศาสนาท่านก็ทรงขอจากพระสงฆ์ จนสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดเทพศิรินทร์ท่านกล่าวว่ามีแต่เรี่ยไรคฤหัสถ์นี่กลับตรงกันข้ามคฤหัสถ์เรี่ยไรพระสงฆ์แต่พระมหาเถระท่านก็ช่วยให้ของและก็ชี้แจงถวายแทบทุกองค์เพราะท่านรู้ประโยชน์ส่วนรวมดี ส่วนของอื่นๆนั้นสิ่งใดไม่มีท่านก็ขนไปจากวังจนเกือบๆจะหมด แล้วท่านก็ทรงเล่นอย่างอื่นเช่นเก็บของปลอมไว้เป็นบทเรียนเป็นต้น มีเพื่อนฝูงก็พากันทักท้วงว่าของจากวังนั้นจะให้เลยได้แน่หรือ ถ้าพระองค์ออกแล้วผู้ใดจะมาแทน ท่านก็จนต่อข้อทักท้วงนั้นจึงโปรดให้จดว่าเป็นของพระองค์ท่านประทานให้ยืมซึ่งก็ปรากฏอยู่จนบัดนี้คราวนี้ก็ถึงคนทำงานก็ได้ทรงฝึกสอนหลวงบริบาลบุรีภัณฑ์ด้วยพระองค์เองในทุกเช้าจนเป็นที่พอพระทัยมาก วันหนึ่งหลวงบริบาลก็เกิดป่วยหนักเป็นโรคปอดบวมมีอาการหอบนอนไม่ลงแม่เสริมภรรยาก็วิ่งมาทูลสมเด็จในเวลาเกือบจะสามทุ่มว่าหลวงบริบาลป่วยมาก พอทรงทราบแล้วก็ตรัสใช้ให้หม่อมเจ้าพิไลเลขากับหม่อมเจ้าพัฒนายุว่าให้เอารถออกไปเดี๋ยวนี้ จะทำอย่างไรก็ตามก็ต้องไปจัดการไม่ให้หลวงบริบาลตายให้จงได้ พอรถออกไปแล้วก็ตรัสกับหม่อมเจ้าภูลพิสมัยว่าตอนนี้ยังไม่มีตัวแทนถ้าหลวงบริบาลตายงานที่กำลังเดินก็จะเสียหายไปหมด จนเวลาเกือบจะเที่ยงคืนหม่อมเจ้าพัฒนายุจึงได้กลับมาทูลพระองค์ท่านว่าได้ไปเล่าอาการให้หลวงสุริยพงษ์แพทย์พิสุทธิ์ซึ่งเป็นหมอได้ฟังแล้วก็พาหมอไปด้วยถึงบ้านหลวงบริบาลก็เปิดมุ้งเข้าไปเห็นคุณหลวงมีผ้าพันคอพันทั้งตัวพันทั้งหัวราวกับชาวอาหรับนั่งพิงหอบอยู่ หมอฟังอาการก็รู้ว่าเป็นนิวมอเนียหรือปอดบวมจึงเอายาไปให้เรียบร้อย พอตรวจแน่ชัดแล้วว่ามีอาการของนิวมอเนียหรือปอดบวมก็ฉีดยาให้ทันที แล้วก็รีบพาคนเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตั้งแต่ค่ำวันนั้น สมเด็จท่านทราบดังนี้ก็วางพระทัยจึงได้เข้าที่บรรทม ส่วนพวกพนักงานตามห้องในพิพิธภัณฑ์นั้นก็ตรัสสั่งให้หลวงบริบาลหาเจ้าหน้าที่สตรีที่มีพ่อแม่ดูแลอยู่นั้นให้มาทำงาน เพราะว่าการจ้างพนักงานที่เป็นสตรีที่ยังมีพ่อแม่ดูแลอยู่นั้นกำหนดค่าจ้างได้ค่อนข้างจะเหมาะสมคือไม่มากจนเกินกำลังที่หอพระสมุดจะจ่ายได้ มีเงินในลักษณะที่เป็นเบี้ยเลี้ยงมากกว่าเงินเดือนเพราะว่าพิพิธภัณฑ์เองนั้นไม่มีทุนมากพอที่จะให้เจ้าหน้าที่นั้นรับงานไปทำหรือรับราชการจนกระทั่งเลี้ยงครอบครัวได้ เมื่อแรกนั้นก็มีคนทำความสะอาดห้องละสองคน ถ้าคนเหล่านั้นสามารถบรรยายเรื่องราวต่างๆในห้องจัดแสดงของตัวได้จนเป็นผู้นำชมได้ก็จะขึ้นเงินเดือนให้ ถ้าเวลามีแขกเมืองมากับพวกเจ้านายก็จะต้องฝึกหัดพนักงานเหล่านี้ให้รู้จักทำความเคารพแล้วก็วางกิริยาอย่างไร วันหนึ่งได้เสด็จไปถึงห้องรูปทองแดงก็พบป้ายอันหนึ่งอธิบายสิ่งที่จัดแสดงในตู้ว่าพระสะดุ้งมาร พระองค์ท่านก็หยุดถามหลวงบริบาลว่าใครเป็นคนเขียนป้ายอันนี้ หลวงบริบาลทูลตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าเขียนเอง ก็ตรัสว่าหลวงบริบาลมีเงินในกระเป๋าไหม คุณหลวงก็ทูลตอบว่ามีพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็ตรัสว่าเอามาหนึ่งบาทเป็นค่าปรับที่หลอกประชาชน แล้วก็เอาไปใส่ในหีบเงินบำรุงพิพิธภัณฑ์นั้นแล้วก็ตรัสต่อไปว่าจะเล่าให้ฟังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เมื่อมีการประกวดพระพุทธรูปที่วัดเบญจมบพิตรมีพระปางมารวิชัยองค์หนึ่ง พระพักตร์บูดเบี้ยวน่าเกลียด พระองค์เจ้าพระอรุณนิภาคุณากรวัดราชบพิตรท่านจะตรัสติพระพุทธรูปก็ไม่ดี ท่านจึงตรัสอ้อมๆขึ้นว่าพระพุทธรูปองค์นี้ถ้าจะกำลังสะดุ้งเมื่อเห็นมารคนที่เข้าใจก็พากันยิ้มและแต่นั้นมาใครอยากจะติพระพุทธรูปก็ใช้คำว่าสะดุ้งมารเลยเป็นศัพท์เอาเป็นจริงเป็นจังเพราะคนไม่รู้ต้นเหตุก็เลยเรียกพระปางมารวิชัยว่าพระสะดุ้งมารไปกันหมด แม้ในชั้นหลังๆก็ยังมีคนที่รู้ไม่จริงเรียกพระปางมารวิชัยว่าพระสะดุ้งมารอยู่ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ฟังก็อาจจะลองนึกดูว่าท่านยังคงเรียกพระปางมารวิชัยว่าพระสะดุ้งมารอยู่หรือไม่ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านได้ประทานอธิบายไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาเรียกให้ถูกกันนะครับ ในเวลาต่อมาเมื่อสมเด็จท่านจัดการเรื่องพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเสร็จแล้วและก็เสด็จพระราชดำเนินโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดมาเปิดกิจการอย่างเป็นทางการแล้วก็ประสบปัญหาไม่มีคนเข้าไปเยี่ยมชม สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ทรงมีหนังสือไปยังกระทรวงธรรมการว่าพระองค์ท่านเองได้ช่วยจัดการศึกษาด้วยฉะนั้นก็ขอให้ทางกระทรวงธรรมการหรือกระทรวงศึกษาธิการในเวลาต่อมานั้นสั่งให้นักเรียนมาดูเพื่อการศึกษาค้นคว้าก็จะดี ครั้นนักเรียนหญิงและนักเรียนชายมาพบกันเข้าในพิพิธภัณฑ์ก็กลายเป็นที่เล่นซ่อนหากันไป ถ้าไต่ถามเข้าก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีผู้อธิบายให้เข้าใจจึงไม่ได้ประโยชน์ สมเด็จท่านก็ลงทุนประทานเลคเชอร์ให้แก่พวกครูเองที่พระที่นั่งอิสราวินิจฉัย แต่ครูในเวลานั้นก็ไม่เห็นประโยชน์ในการที่จะเอาไปขยายผลต่อกับนักเรียน ก็มักจะมีคำถามถามขึ้นว่าเลคเชอร์อย่างนี้สิบห้านาทีจะจบหรือเปล่า ท่านก็ทรงหมดศรัทธาประจวบกับเวลานั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยสมเด็จท่านจึงทรงคิดหาทางที่จะให้ประชาชนเข้าไปดูให้ได้ในวันหนึ่งจึงรับสั่งกับหม่อมเจ้าพูนพิสมัยว่าลูกพูนทำอาหารว่างไปขายที่พิพิธภัณฑ์อาทิตย์ละครั้งหน่อยเถอะเพราะถ้ารู้กันว่าอาหารท่านหญิงทำก็จะเป็นประกันว่ากินได้ไม่สกปรกฝรั่งที่อยากกินของไทยๆเขาก็จะได้มาได้เมื่อฝรั่งมาคนไทยตื่นฝรั่งก็จะมาด้วยเหมือนกัน ท่านหญิงพูนก็ทูลพระบิดาท่านว่าถ้ามาอย่างนั้นพวกนักเรียนจะได้ประโยชน์อะไรท่านตรัสว่า เอาเถอะเดินผ่านไปผ่านมาก็คงเกิดอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาบ้าง เพียงคนสองคนก็ยังดีแล้วก็โปรดให้ปลูกร้านขึ้นข้างพระที่นั่งบนที่พักครึ่งรอบพิพิธภัณฑ์มีอาหารว่างอย่างสแน็คและเครื่องดื่มต่างๆขายก่อนแล้วให้รับของที่ไทยทำแม้จากหัวเมืองต่างๆมาฝากขายก็ได้เพราะเมื่อเวลานักท่องเที่ยวมาก็จะไปดูพิพิธภัณฑ์ด้วยเป็นดังนี้ทุกครั้งได้ผลสำเร็จคือคนมาดูมากขึ้นจริงๆแต่ในทางส่วนตัวแล้วท่านก็ถูกนินทาว่าเอาลูกเข้าไปหากินในพิพิธภัณฑ์ หม่อมเจ้าพูนพิสมัยตรัสว่าองค์ท่านเองนั้นได้เงินเดือนเดือนละหนึ่งร้อยบาทซึ่งไม่เคยได้อะไรเลยนอกจากเสียค่าทำของกินไปขายทุกอาทิตย์ด้วยทุนของท่านเอง ก็เป็นเหตุให้ร้านดังกล่าวนี้ถูกล้มไปเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว มีหนำซ้ำวันหนึ่งเจ้าพระยามหิธรราชเลขาธิการมาเฝ้าสมเด็จที่วังและก็ทูลว่ามีพระบรมราชโองการให้มาทูลว่าพระยามโนปกรณ์ต้องการตำแหน่งนายกราชบัณฑิตยสภาให้แก่เพื่อน จึงทูลให้ทรงใบ้ให้สมเด็จกรมพระยาดำรงลาออกเสีย สมเด็จท่านก็ตอบว่าทรงยินดีที่จะออกเพราะนี่เป็นตำแหน่งที่ไม่ได้รับเงินเดือนถ้าท่านลาออกก็จะกลายเป็นโกรธเคืองด้วยเรื่องส่วนตัวที่ถูกคณะราษฎรจับไปคุมขังไว้เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองชาวต่างประเทศเขาก็อาจจะดูถูกได้ว่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับการงานของประเทศ ถ้าจะให้ท่านออกก็ขอให้ประกาศปลดเถอะ ทางการก็ประกาศปลด พอส่งงานแล้วสมเด็จก็ออกไปประทับที่หัวหินตามที่แพทย์สั่งก็เป็นอันออกจากราชการโดยเด็ดขาด เมื่อได้ทรงทำราชการมาเป็นระยะเวลานานถึงห้าสิบหกปี คุณผู้ฟังครับในช่วงคาบเกี่ยวกับที่ทรงดูแลกิจการของหอพระสมุดนั้นช่วงปลายรัชกาลที่หกก็ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมุรธาธรด้วย เรื่องนี้ก็คงย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศสิ้นพระชนม์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็โปรดให้เจ้าพระยามหิธรซึ่งเป็นราชเลขาธิการรีบกลับลงมาจากนครปฐมซึ่งเสด็จไปประทับอยู่ในเวลานั้นให้มาทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพกลับเข้ารับราชการในคณะเสนาบดี เพราะทรงว้าเหว่พระราชหฤทัยที่ไม่มีเจ้านายผู้ใหญ่อยู่ในราชการสมเด็จท่านจึงกราบบังคมทูลไปว่าชีวิตอยู่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท แล้วแต่จะทรงพระมหากรุณา เจ้าพระยามหิธรก็ไปกราบบังคมทูลตามที่สมเด็จมีรับสั่ง แล้วท่านก็กลับมาเล่าถวายให้หม่อมเจ้าภูลพิสมัยฟังว่าพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงตบพระเพลาแล้วก็ตรัสว่านี่แหละท่านเป็นเจ้านายผู้ใหญ่แท้คราวนี้ก็ได้ข่าวว่าสมเด็จท่านจะเสด็จกลับเข้ารับราชการใหม่เพราะไม่มีสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์ เรื่องก็เลยเลื่องลือกันไปทุกคนเข้าใจว่าจะต้องไปเป็นเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศแทนสมเด็จกรมพระยาพระองค์นั้นบรรดาคณะทูตก็มาแสดงความยินดีบ้างก็มาสืบความที่วังวรดิตก็เลยต้องรับแขกพวกสถานทูตอยู่หลายวันและจะต้องบอกอยู่เสมอว่ายังไม่ทราบว่าจะได้ทรงดำรงตำแหน่งอะไรจนกว่าจะมีประกาศพอประกาศออกมาว่าทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมุรธาธรการตื่นเต้นวุ่นวายของชาวต่างประเทศก็สงบไป กระทรวงมุรธาธรอยู่ในพระบรมมหาราชวังตรงหน้าพระมหาปราสาท งานราชการในกระทรวงก็คือรักษาเครื่องราชอิสริยาภรณ์และสัญญาบัตรแต่ก็ต้องประทับในที่ประชุมเสนาบดีสภาด้วย สมเด็จท่านเสด็จไปกระทรวงทุกวันแม้จะไม่มีงานมากมาย ก็ทรงคิดให้ทำประวัติข้าราชการขึ้นในครั้งนั้น ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงมุรธาธรอยู่ได้เพียงสองปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็สวรรคตพอเปลี่ยนรัชกาลใหม่ก็เจอมรสุมเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกเสนาบดีสภาเห็นว่ามีทางทำได้เพียงสองอย่างก็คือประการแรกขึ้นภาษีกับประการที่สองตัดงบประมาณลงให้พอดี สมเด็จกรมพระยาดำรงทรงให้ความเห็นว่าการขึ้นภาษีนั้นคนทั่วไปจะต้องเดือดร้อน ถ้าตัดงบประมาณคนจำพวกเดียวจะเดือดร้อนเท่านั้นแต่เราจะต้องลงทุนเป็นตัวอย่างจากตัวเราเป็นต้นไป ฉะนั้นจึงทรงแนะรัฐบาลให้ล้มกระทรวงมุรธาธรที่ทรงว่าการอยู่เสียเพราะไม่มีงานสำคัญถึงขนาดจะต้องเป็นกระทรวง และก็ให้ตัดเงินเดือนกันลงไปตั้งแต่องค์พระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในสมัยรัชกาลที่หกนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้รับถวายเงินปีปีละสิบเอ็ดล้านบาทรวมทั้งเลี้ยงดูพระราชวงศ์ข้าราชการตลอดจนเป็นเงินสำหรับการรักษาพระราชวังต่างๆรวมถึงการพระราชพิธีและรับรองการเลี้ยงดูแขกต่างประเทศด้วยแม้เช่นนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงยอมให้รัฐบาลนั้นตัดเงินส่วนพระองค์ลงไปเหลือปีละหกล้านบาทเหมือนสมัยรัชกาลที่ห้า เพื่อช่วยเศรษฐกิจซึ่งกำลังทรุดโทรมและก็กำลังจะตัดเงินเดือนของอภิรัฐมนตรีซึ่งได้อยู่เดือนละ สามพันหกร้อย บาทโดยไม่มีเบี้ยรับรองเลี้ยงดูเบี้ยประชุมเบี้ยเดินทางอะไรก็ไม่มีทั้งหมดในเวลานั้นก็พอดีกับการเกิดเปลี่ยนแปลงการปกครอง จึงเป็นอันหมดกิจการงานทั้งปวง คุณผู้ฟังครับนี่ก็เป็นเรื่องราวในตอนที่ทรงพ้นจากราชการกระทรวงมหาดไทยมากำกับว่าการในเรื่องของการจัดหอสมุดการจัดพิพิธภัณฑ์และก็ได้รับตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมุรธาธรอยู่ในช่วงตั้งแต่กลางรัชกาลที่หกจนถึงเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่เจ็ดครับ เรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพยังมีต่อไป ในตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องชีวิตประจำวันส่วนพระองค์ในเรื่องของการทรงงานและอื่นๆก็ขอได้โปรดติดตามรับฟังกันนะครับเวลาของรวีโรจน์เล่าเรื่องในวันนี้คงจะต้องหมดลงเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
รวีโรจน์เล่าเรื่อง กับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี